โต๊ะทำงานนายกหันผิดทิศ ดวงพลิกทั้งเก้าอี้ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับทุกคน ช่วงนี้เรื่องทิศโต๊ะทำงานของนายกคนใหม่กำลังเป็นประเด็นร้อนในทำเนียบอีกครั้ง เพราะนายกอนุทินจัดโต๊ะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เหมือนกับที่อดีตนายกประยุทธ์เคยทำมาก่อน อาจารย์มาศเคหาธรรม ซึ่งเคยเข้าไปดูฮวงจุ้ยทำเนียบรัฐบาลมาก่อน เลยสามารถวิเคราะห์เรื่องนี้ได้อย่างเจาะลึก และพบว่าทิศที่เลือกส่งผลต่อตำแหน่งโดยตรง ทิศไหนดี ทิศไหนทำให้ดวงพลิก นายกเศรษฐา ดวงเป็นธาตุไม้ หันโต๊ะไปทางทิศเหนือที่เป็นธาตุน้ำที่น่าจะดี แต่กลับไปทำปฏิกิริยากับธาตุในดวงทำให้ดวงพลิก ตกจากตำแหน่งอย่างรวดเร็ว คุณอุ๊งอิ๊ง ดวงเป็นธาตุไฟ แต่หันไปทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นธาตุน้ำ ซึ่งตามหลักแล้ว น้ำจะดับไฟทำให้พลังถูกพิฆาต โอกาสที่จะได้เป็นนายกจึงหลุดมือไป อดีตนายกประยุทธ์ ดวงเป็นธาตุไฟ หันไปทางทิศตะวันออก ที่เป็นธาตุไม้ที่ช่วยเสริมพลังทำให้เก้าอี้แข็งแรง แต่นั่นทำให้ธาตุไฟเยอะเกินไป เลยกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนและหงุดหงิดง่าย นายกอนุทิน ดวงเป็นธาตุไม้ หันไปทางทิศตะวันออก ที่เป็นธาตุไม้ ถือว่าได้พลังหนุนเต็มๆ ซึ่งดีมาก เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ พลังธาตุไฟจะมาแรง เก้าอี้นายกจะถูกเผาหนัก การมีธาตุไม้มาค้ำจุน จึงถือว่าช่วยได้เยอะ แต่จริงๆ แล้วถ้าจะให้ดีที่สุด ต้องหันไปทางทิศเหนือ เป็นธาตุน้ำ เพราะน้ำจะช่วยควบคุมไฟทำให้ได้ประโยชน์สองเด้งเลย อยากรู้ฮวงจุ้ยแบบเจาะลึกที่เอาไปใช้กับตัวเองได้จริงไหมครับ คอมเมนต์ว่าสนใจไว้ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีก